ใช้ใช้พลังคิด ใช้ใช้พลังคิด
สวัสดีครับเพื่อนๆ ได้เวลาจุดพลังคิดกับต้นคิดกันแล้วนะครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะต้นคิด
อาจารย์ครับ เมื่อวานต้นคิดไปเที่ยวดอนหอยหลอดมา เห็นเขากำลังจับหอยหลอด ไอ้เจ้าผงสีขาวที่เขาใช้จับหอยหลอดนั้นคืออะไรเหรอครับ
ผงสีขาวที่ชาวบ้านนำมาใช้ในการจับหอยหลอดก็คือแคลเซียมออกไซด์หรือที่เรียกว่าปูนขาวนั่นเองค่ะปูนขาวสามารถละลายน้ำได้เล็กน้อยเมื่อละลายน้ำจะได้เป็นสารละลายแคลเซียมไฮดรอกไซด์มีสมบัติเป็นเบสหรือด่างดังนั้นในการจับหอยหลอดจึงควรใช้ปูนขาวปริมาณเล็กน้อยไม่ควรเทปูนขาวลงผิวหน้าดินปริมาณมากเนื่องจากจะทำให้ดินมีสภาพเป็นเบสสูงมากเกินไปค่ะ
เอ๊ะ แล้วปูนขาวยังนำไปใช้ประโยชน์อย่างไรได้อีกบ้างนะ ส่งคำตอบหรือคำถามร่วมสนุกพร้อมรูปถ่ายชื่อชั้นและโรงเรียน แล้วเตรียมรับรางวัลจากต้นคิดได้เลยครับ สวัสดีครับ สนับสนุนโดย สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี